ข้อความต่างๆเขาผ่านแล้วเขาไม่รู้เพราะว่าคนน่ะชอบพูดคำว่าผ่านเรียวผ่านสตรีมซึ่งวันที่31สิงหาคมนี้เขาจะยกเลิกการสร้างรายได้จากเรียวการสร้างรายได้จาก สตรีมเปลี่ยนเป็นคำว่าการสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะปรบมือให้บอสโน้ตด้วยค่ะบอสโน้ตผ่านแล้วบอสโน้ตผ่านแล้วนี่ เมื่อคืนบาเลนแตกแตนมากป้านมวนบ่เยื่อยมวนบ่คุณดีคนดีมวนมวนมวนเมื่อคืนยายแบมนอนหลับตี 4ยายแบมอะวางโทรศัพท์ตอนตี 2:30ตี 4ฝัน เลิศยังว่าบอสโน้ตส่งข้อความมาถามยายแบมว่าแบบนี้ผ่านหรือยังยายแบมก็เลยบอกว่าผ่านแล้วเถ่าผ่านแล้วได้ตั้ง แกบอกว่า ผ่านเมื่อ 2-3 วันแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรได้หลายร้อยเหรียญแล้วเด้โพดหน่อยๆนึงได้บักหลายร้อยเอ้ยแต่อิจฉาบอสโน้ตต้องเลี้ยงกาแฟยายแบมแล้วนะ บอสโน้ตต้องเลี้ยงกาแฟ นี่พิมพ์ข้อความไปบอกก่อนเลี้ยงยายแบมคืนบ้าง บาเลนใจดี <laughs> เออนี่ยายแบมพิมพ์ไปบอกว่าเลี้ยงกาแฟยายแบมแน่นี่ แกตอบมาโอ๊ยพะนะ โอ๊ยพะนะ <laughs> เออ บาเลนใช่บาเลนแบบนี้เขาถึงว่าเรียกว่าคอนเสิร์ตเนาะไม่ได้ไปร้องคาราโอเกะเนาะเออคนหลายคักเบียดหลายคักบ่รู้ว่าแขกเนี่ยเพิ่นเป็นแขกเนาะถ้าภาษาบ้านเราเป็นอิสลามบ่เป็นแขกบ่เออเพิ่นก็แบบว่ามักม่วนอุ้ยยิ่งแอนนี่ลูกแม่แอนนี่ลูกแม่แบมนี่แบบสุดยอดคือข่อยมักเสียงน้องเด้บั้งไฟแสนหยังก็ร้องม่วนเด้เออ สวัสดีจ้าคุณแอนนี่ เออแอนนี่พร้อมซี่บ่ ข่อยอ่านถือว่าแม่ แอนนี่พร้อมซี่บ่ สุดยอดมากใช่ยายแบมน่ะไม่รู้ว่า อย่างว่าสิบอก <laughs> ยายแบมน่ะบ่รู้ว่าอันเพิ่นเกิดหยังขึ้นเนาะตื่นขึ้นมาแอนนี่ถึงอันถ่ายคลิปถึงร้องไห้จังซี่นะร้องไห้ว่าคุณย่าเสียเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรส่งกำลังใจให้นางดูจนเน็ตตัดแต่เมื่อคืนน่ะ แม่มะเดี่ยวก็ทำเต็มที่แล้วเนาะแม่มะเดี่ยวก็บอกว่ามันคนหลายสัญญาณมันกะสัญญาณเน็ตมันไม่ดีเนาะแล้วก็มันเป็นสัญญาณของต่างประเทศพี่น้อง เบาความจริงอีกแล้ว <laughs> คอยอ่านแบบนี้อีหลีคุณแอนนี่พร้อมซี่ว่าสั่น เจ้าคือเป็นตาพร้อมค่ะแต่เยื่อย สวัสดีคุณนกค่ะสวัสดีนะคะ พ่อหอมปากหอมคอ ข่อยมาไล่สดให้หมู่เจ้าเบิงเพราะว่า Facebook มันเงียบเหงาเหลือเกิน Facebook บ่มีแนวให้เบิงเหมือนนี่บ่มีหยังหนาตื่นเต้นหนาดูเลยเพราะว่าบอสโนดเพิ่นบ่ไล่สด2 มื้อแล้ว เดี๋ยวบอกบอสก่อน เอาทุกคนสวัสดีพี่นันนะคะสวัสดีค่ะทุกคนอ่านชื่อคุณแอนนี่อ่านนามสกุลช่วยยายแบมหน่อยว่ามันอ่านอย่างนี้จริงๆไหมแอนนี่พร้อมซี่ <laughs> เดี๋ยวยายแบมจะไปเปลี่ยนชื่อยายแบมแบมพร้อมซี่ เมื่อคืนตื่นมาดูตี 4ยายแบมตื่นบ่ไหวใช่แอนนี่น้องเก่งเสียงเพราะใช่ยายแบมไม่ได้อวยนะพี่น้องทุกคนยายแบมมองว่าน้องแอนนี่เก่งเก่งมากเก่ง ร้องเพลงมวน มาแล้วคุณดวงหทัย แอนนี่เสียงดีนางเลิศสวัสดีแม่เลดี้สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีแม่พญาแห่ง FC โตเกียวมิวสิกมาแล้ว แอนนี่พี่น้องอุ้ยข่อยบ่อยากอวยบ่อยากจะพากเลย ต่อไปนางจะงานจะปังมากสำหรับต่างประเทศยุโรปเนาะข่อยมากแอนนี่น่ารักเป็นกันเอง นางอ่ะจะเป็นกันเองกับแม่แบมมาก เพราะนางอ่ะจะไม่ถือตัวว่าตัวเองเป็นศิลปินเนาะนางจะเข้ามาหาแม่แบมตั้งแต่วันแรก เข้ามาฝากเนื้อฝากตัว เจอแม่แบมที่ไหนเข้ามาแบบว่าไม่ต้องบอกไม่ต้องทักถึงน้องน่ะ บอกยายแบมเสมอว่า ถึง แบบบ่มีเงินให้น้องกับบ่เป็นหยังนะ แม่หยังสินะนางจะบ่ได้หวังเงินจากเฮาแต่ว่านางก็บอกแม่แบมว่า หนูรัก FC ไม่ได้หวังอะไรขอให้ FC ช่วยสนับสนุนหนูดูคลิปหนูหรือว่าเมตตาหนูรักหนู เจ้าอ่านไหม เอ้า เจ้าชื่อว่าแอนนี่พร้อมซี่บ่พร้อมซี่ล่ะข่อยว่า <laughs> ข่อยอ่านได้จังซี่ข่อยเรียนมาจากอันโรงเรียนวัดพุ่นเด้ โรงเรียนวัด สวัสดีพี่แต่นะคะ สวัสดีค่ะ ข่อยก็อ่านได้จังสั้นล่ะแอนนี่พร้อมซี่ เมื่อคืนน้องแอนนี่ทำได้สุดอีหลี ข่อยมักน้องร้องอันหมอลำนางแบบเสียงแบบเสียงไม่แหบเสียงใสฟังชัดเจน ทักทายเลดี้น้ำจ้า สวัสดีจ้า FC แม่เลดี้ก็มาฟังยายแบมบ้างนะ เพราะว่ายายผอเลดี้น่ะทุกคน เป็นคน ผ่านการสร้างรายได้อีกหนึ่งคนก็ชื่นชมและดีใจกับผอด้วยนะ เพราะว่าทั้งยูทั้งเพจทั้งอะไรก็ผ่านการสร้างรายได้ทุกช่องแล้ว สวัสดีค่ะคุณเอ็กซ์สวัสดีคุณชาญวิทย์นะคะ ขอบคุณคุณเอ็กซ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่งภาพสวยๆ ประมวลภาพงาน meeting แฟนคลับโตเกียวครั้งที่1มาให้ยายแบม อัพโพสเผื่อใครอยากได้เผื่อใครอยากเก็บไว้เนาะเป็นรูปศิลปินเป็นรูป หลายๆคนอาจจะติดมาในเฟรมเนาะ งามอีหลี เปิดดูแล้วมันสวยงาม แล้วก็ส่งเป็นไฟล์แบบนี้มาให้ยายแบม ยายแบมก็สามารถเก็บไว้ใช้งานได้ตลอดนั่นไหมขนาดคนในค่ายเขาก็ยังมากดรักให้เลยเนาะเมื่อคืนเน็ต จะพูดถึงเรื่องแม่มาเดี่ยวเมื่อคืน คือพี่เขาก็ทำเต็มที่แล้วเนาะ ไพลินศรีจันทร์สวัสดีค่ะ เขา เน็ตมันสัญญาณบ่ดีอีหลี เน็ตมันสัญญาณไม่ดีแล้วก็ มันภาพบ่ชัดแล้วไม่ได้เข้าไปไลฟ์หน้าเวทีเนาะมันอาจจะเป็นภาพไกลแต่เห็นแล้วมีความสุขที่ว่า FC ต่างแดน FC ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยฝรั่งนะพี่น้องเขาไปแบบคนหนาแน่นมากแบบว่ามึพี่อ่านได้ ผอมเซ <laughs> แสดงว่าโรงเรียนวัดได้แบบนี้ <laughs> อันจบปอขี่ไก่แหมพี่พร งานหน้าผมจะเก็บภาพแต่ยายแบมขอตินิดนึงนะพี่เอ็กนะ <laughs> ยายแบมไม่มีรูปยายแบมเลยยายแบมไปอยู่ไหนเพราะว่ายายแบมอ่ะเจอพี่เอ็กตอนงานจะเลิกแล้วเนาะแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะยายแบมไม่เจอเลยไม่เจอเลยที่คาดผมคือคากเอาแม่หนูเป็น FC น้องยูริได้แม่ เป็นแม่ฮักของน้องยูริเด้ แสดงว่ามูเจ้าเหงาค่ะคือเด้ สวัสดีคุณละไมสวัสดีแม่สมปองนะคะสวัสดีค่ะโตเกียวมิวสิกรับรองว่าโด่งดังใช่ผู้ใดมาอยู่กับอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ข่อยรู้สึกว่าเพิ่นมีแสงมีเงินขึ้นทุกคน ยายแบมฟันธงได้เลยนะทุกคนที่มาอยู่ค่ายโตเกียวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ1 ปีน่ะใช่ค่ะภาพไกลไปใช่ภาพไกลไปมันไม่เห็นตัวศิลปินแต่ได้ยินเสียงมันก็โอเค ตอนไลฟ์สดมันคงอาจจะสะดุดด้วยแล้วมาดูย้อนหลังยายแบมมาดูย้อนหลังตอนตื่น 6:30ยายแบมมาดูย้อนหลังอ่ะมันก็ไม่ชัด ยายแบมจะบอกว่าศิลปินในโตเกียวมิวสิกอ่ะ <laughs> ช่างภาพไม่รู้ว่าใครเป็นใครไปก่อนเด้อขอบคุณค่ะ คือ ผู้ใดมาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านน่ะจากที่กล้องว่าอยู่มีเงินอยู่300แต่ตอนนี้ศิลปินของโตเกียวอ่ะไม่ต่ำกว่า 1M ทุกคนนะคะทุกคนยายแบมฟันธงมีเงินเก็บมีเงินสะพัดเลยไม่ต่ำกว่า 1M ขนาดน้องซีแกมลีโอน้องยูริเนี่ยอ่ะเด็กๆเนี่ยพี่แบมตอนงาน meeting พี่แบมกลับตีใดจ้างานเลิกเที่ยงคืนก็ยายแบมก็จะล่อๆและๆสตาร์ทรถได้ก็ประมาณเกือบตี 1ถึงบ้านเกือบตี 2ตี 3ยายแบมฮอดประมาณนั่นล่ะขับรถก็บ่โดนดอกเพราะว่า ออกมามันฝนตกด้วยนะแล้วก็ ไม่ชำนาญกับเส้นทางบ่ค่อยได้ไปกรุงเทพก็เอารถไปก็ถือว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้เหนื่อยทุกวันเนาะเราเฮาเต็มใจไป คนถ่ายเพื่อนบอสเขาคงไม่ชำนาญไม่ใช่เพื่อนบอสค่ะเป็น แม่เดี่ยวเขาชำนาญแหละแต่มันไม่สามารถแทรกไปหน้าเวทีได้มันคนเยอะเมื่อคืนตื่นมาดูตี 4:20ยายแบมตื่นบ่ได้เพราะว่ายายแบมเพิ่งจะนอนตอนตี 3ก็เลยว่าเดี๋ยวตื่นตอน6 โมงค่อย มาดูย้อนหลังแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ชัดแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะคนอื่นก็ดูไม่ชัดมันมืดด้วย กะน่ารักพี่น้องชาวบาเลียนนี่น่ารักกับโตเกียวมิวสิกมากคนล้นหลามมากตะวันแดงลาวส์เนาะตะวันแดงลาวส์บาเลนโอ้น่ารักเดี๋ยวก็คงได้ไปอีกแต่บอกได้เลยว่าแอนนี่แบบสุดๆบอสกลับมาวันนี้แหละค่ะช่วงเย็นของบาเลนก็ถ้า ย้อนหลัง5 ชั่วโมงถ้าไทยเนี่ยตอนนี้ไทยบ่าย 2:30ตอนนี้ก็เช้าของ บาห์เรนนั่นแหละย้อนหลังเขาจะช้ากว่าไทยเนาะตื่นมาเหมือนตั้งนาฬิกาเลยแบมตื่นบ่ได้ดอกเพราะว่าแบมเพิ่งจะนอนพี่นั้น คุณแบมทำไมเห็นน้องบอมแบมบอกจะกลับบ้านแล้วตามที่ยายแบมไปอ่านคอมเมนต์เนาะ คือน้องอ่ะจะกลับบ้านแต่ตอนนี้ก็คือกลับมาปกติบอสบิ๊ก ให้กำลังใจ คือน้องบอมแบมอ่ะ คือเหมือนกับว่าดูตัวเองแล้วมันอาจจะไม่เหมาะกับ หมอลำ เต้นแบบหมอลำก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเป็นตัวเองอ่ะถ่วงคนอื่น ก็เลยตัดสินใจขอบอส ก็เลย เก็บข้าวของที่จะไปเลยเพราะน้องก็อยู่ขอนแก่นไปกลับมันอาจจะแบบว่าง่ายหน่อยก็น้องก็บอกว่ายังไม่ได้เปิดฤดูกาล ตอนนี้คือตัดสินใจถ้าไม่ไปร่วมกับโตเกียวก็คือยังไม่ได้เกิดความเสียหายให้กับทางค่ายมากพอดูตัวเองแล้วอาจจะไปไม่ไหวในหนึ่งฤดูกาลน้องก็เลยตัดสินใจว่า ไม่เหมาะกับการเต้นเป็นหมอลำ อ๋ออาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคน ที่จ้างงานไป เดี๋ยวบอกเพื่อนบอสอ๋อโอเคค่ะก็ เขาอาจจะไม่ชำนาญถ้างั้นเขาอาจจะแบบว่าไม่รู้จักมุมกล้องว่าต้องถ่ายตรงไหนอะไรอย่างนี้ก็โอเคอาจจะเป็นเพื่อนแล้วคนที่จ้างไปเนาะเจ้าของหรือเพื่อนที่แบบว่าอยู่ที่นู่นนะ ก็เพราะว่าเขาไปเดินทางกัน4 คนถ้าเป็นคนไทยที่เป็นทีมงานโตเกียวมิวสิกอะเนาะเป็นมีบอสมีกล้องมีแอนนี่มีแม่มะเดี่ยวแค่นั้นอาจจะเป็นเพื่อนที่อยู่บาห์เรนแล้วก็เล่าเรื่องของน้องบอมแบมต่อพอแบมไปอ่านคอมเมนต์อ่ะน้องก็มาอธิบายว่าคือบอสอ่ะบอกว่าหนูเก่งนะหนูไปได้หนูสามารถทำได้ ขอให้กำลังใจแล้วน้องก็เลยตัดสินใจใหม่ว่าโอเคงั้นอยู่ต่อเพราะว่า น้องอ่ะไม่มั่นใจว่าตัวเองอ่ะเป็นตัวถ่วงของคนอื่นในวงหรือเปล่าเพราะน้องอาจจะแบบว่าเต้นไม่ถนัดหมอลำอาจจะมาสายแดนซ์สาย แดนนั่นแหละคอยเอิ้นบ่ถูก นั่นละ ก็เห็นในคอมเมนต์บอกว่าน้องก็ตัดสินใจยังอยู่กับค่ายโตเกียวเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ตามที่ ยายแบมไปอ่านคอมเมนต์ คือที่แรกอะน้องจะออกน้องเก็บของไปแล้วแต่พอบอสบิ๊กเขาตอบข้อความกลับมาว่าหนูเก่งนะหนู สามารถร่วมทีมได้โดยไม่เป็นปัญหาเลยเมื่อวานดูบอสไลฟ์สดยาดมเมื่อวานส่งเร็วมากได้รับของ ยายแบมก็ สั่งเมื่อคืนสั่งอยู่ในช่องต่อสั่งในต่อ ก็ยังไม่ได้รับแต่คงได้รับแหละ เพราะว่าไว ต่อไวสวัสดีค่ะพี่ออย สวัสดีนะคะ ไม่ได้เจอกันนาน เพราะยายแบมไม่ได้ไลฟ์สด คือที่ไลฟ์สดเนี่ยเพราะว่าไม่มีอะไรเลย เหมือนกับว่า ลงคลิปเฮาก็บ่ได้เว้ากับทุกคน แต่ว่าไลฟ์สดเนี่ยเฮาอ่านคอมเมนต์แล้วเฮาตอบ ผู้ใดเพื่อมีอยากคำถามถามยายแบมหรือว่า ยายแบมอยากเว้าหยังแต่ว่ายายแบมอ่ะจะพูดให้น้อยลง เพราะว่ายายแบม มีเรื่องต้องทำอยู่ ฟินแฮงดมแล้วคิดถึง ถ้าใครอยากดมบอสนะคะ ถ้าใครอยากดมบอสก็แนะนำให้ซื้อฟินแฮงไปดมนะ มันจะเป็นกลิ่นของบอสเลย <laughs> มันจะเป็นกลิ่นของบอสเนาะ อันนี้อีหลีเด้อันนี้อีหลี